กลางค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพ เสียงรถบนถนนค่อยๆเบาบางลง แต่ในห้องเล็กๆแห่งหนึ่งย่านอารี ชายชาวอเมริกันวัย สามสิบสอง ปีนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเงียบงัน แสงไฟสีส้มสะท้อนบนใบหน้าเขา ใบหน้าที่ดูสงบ แต่แฝงด้วยคำถามมากมายในใจ ชื่อของเขาคืออีธาน อดีตนักศึกษากฎหมายจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด คนที่ใครๆคิดว่าอนาคตต้องสดใส แต่เพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากจบการศึกษา เขาตัดสินใจทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังแล้วบินมาประเทศไทย โดยไม่มีแผนไม่มีงานไม่มีใครรู้เหตุผล ทำไม คำถามนี้กลายเป็นประโยคเดียวที่ตามหลอกหลอนทุกคนที่รู้จักเขา อีธานเล่าว่า คืนหนึ่งหลังจากรับปริญญา เขาเดินกลับบ้านกลางเมืองซานฟรานซิสโก ผู้คนรอบข้างเฉลิมฉลองดื่มชนแก้วและหัวเราะ แต่ในใจเขากลับว่างเปล่า เหมือนชีวิตที่เคยวาดฝันไว้ไม่ได้มีความหมายอย่างที่คิด ฉันเรียนเพื่ออะไร เขาพึมพำในความมืด เพื่อได้งานที่เงินเดือนสูง แต่ไม่มีเวลาใช้ชีวิตเลยหรือ เช้าวันนั้นเขาเปิดโน้ตบุ๊ก พิมพ์คำว่า Place where people live simply and smile ผลลัพธ์ขึ้นคำแรกว่า Thailand เพียงไม่กี่วันต่อมาเขาจองตั๋วเที่ยวเดียว ไม่มีวันกลับ เมื่อเครื่องบินแตะพื้นสนามบินสุวรรณภูมิ เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกในอเมริกา อากาศอบอุ่น กลิ่นอาหารหอมจากรถเข็น เสียงหัวเราะของคนแปลกหน้า ทุกอย่างดูเรียบง่าย แต่มีชีวิตชีวา เขาเดินทางไปเชียงใหม่ เช่าห้องเล็กๆริมแม่น้ำปิง และใช้เวลาในแต่ละวันนั่งทำงานจากร้านกาแฟไม้เก่าๆ คุยกับคนไทยที่ยิ้มให้แม้ไม่รู้จักกัน อีธานเริ่มสอนภาษาอังกฤษให้เด็กในหมู่บ้าน แลกกับข้าวกล่องหนึ่งมื้อ และรอยยิ้มจริงใจจากเด็กๆเหล่านั้น เขาเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เขาตามหามาทั้งชีวิตไม่ใช่ความสำเร็จ แต่มันคือความสงบ จนวันหนึ่ง นักข่าวจากสหรัฐติดต่อมาหา ถามว่าทำไมคนอเมริกันกว่าสองแสนคนถึงย้ายมาอยู่ประเทศไทย อีธานตอบเพียงประโยคเดียว เพราะที่นี่ผู้คนยังจำได้ว่าความสุขหน้าตาเป็นอย่างไร และนั่นคือคำตอบที่สะเทือนใจไปทั่วโซเชียล ในเวลานั้น เขาไม่รู้เลยว่าเรื่องเล่าของเขาจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน ทั้งนักธุรกิจคนทำงานออฟฟิศ และคนหนุ่มสาวในอเมริกาที่เริ่มตั้งคำถามเดียวกัน ชีวิตเราต้องเร่งวิ่งไปถึงไหน ถึงจะเรียกว่ามีค่า ค่ำวันหนึ่ง ขณะอีธานนั่งจิบชาอยู่ริมระเบียง เด็กไทยคนหนึ่งวิ่งมาถามเขาว่า ลุงอเมริกาอยู่ไกลไหม เขายิ้มแล้วตอบว่า ไกลมาก แต่บางครั้งความสุขมันอยู่แค่ตรงหน้าเราเอง เสียงแม่น้ำไหลเอื่อย ลมเย็นพัดกลิ่นดอกลีลาวดีเข้ามาในห้อง เขาหลับตาแล้วรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้ง และนั่นคือเหตุผลที่ ไม่ใช่แค่อีธาน แต่คนอเมริกันกว่าสองแสนคน เลือกทิ้งชีวิตที่เร่งรีบ มาอยู่ในประเทศที่สอนให้พวกเขา ช้าลงเพื่อจะได้รักมากขึ้น หลายเดือนผ่านไป อีธานเริ่มรู้จักประเทศไทยในมุมที่ลึกซึ้งกว่าแค่สถานที่พักผ่อน เขาได้เห็นรอยยิ้มของคนขายของข้างทางที่ยังคงสู้ชีวิต ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆที่เล่นกลางฝน และได้สัมผัสความอบอุ่นจากคนแปลกหน้าที่พร้อมแบ่งข้าวให้แม้พวกเขาเองจะมีไม่มาก ทุกครั้งที่พระอาทิตย์ตก เขามักนั่งมองฟ้าแล้วเขียนบันทึกถึงสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิต ในบันทึกเล่มนั้นเขาเขียนไว้ว่า ฉันเคยคิดว่าความสุขต้องซื้อได้ แต่วันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่ามันปลูกได้ด้วยหัวใจที่อ่อนโยน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้รับอีเมลจากเพื่อนเก่าที่สแตนฟอร์ด เพื่อนคนนั้นเขียนว่า นายเปลี่ยนไปมากเลยอีธาน ตอนนี้เรามีเงินมีบ้านมีรถ แต่กลับไม่มีเวลายิ้มเลยสักวัน นายอยู่ที่นั่นมีความสุขจริงๆเหรอ อีธานอ่านข้อความนั้นซ้ำหลายรอบ เขายิ้มเบาๆแล้วตอบกลับไปว่า ใช่ฉันไม่ได้รวยขึ้น แต่ฉันเริ่มจำได้แล้วว่าความสุขของฉันหน้าตาเป็นยังไง วันต่อมา เขาเดินไปที่ตลาดเช้าในหมู่บ้าน ช่วยคุณยายคนหนึ่งยกของขึ้นรถ เธอหันมายิ้มให้แล้วพูดว่า ขอบใจนะลูก ขอให้โชคดี คำพูดง่ายๆคำเดียวแต่กลับทำให้หัวใจเขาอบอุ่นกว่ารางวัลใดๆที่เคยได้รับ ในค่ำคืนนั้น อีธานเดินกลับมาที่ห้อง มองแสงไฟจากบ้านผู้คนที่ส่องลอดผ่านม่านไม้ไผ่ เสียงแมลงกลางคืนดังแผ่วๆ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังกอดเขาไว้อย่างอ่อนโยน บางทีเขาคิดในใจ คนเราทุกคนอาจไม่ได้ต้องการชีวิตที่ยิ่งใหญ่ แค่ต้องการชีวิตที่มีความหมายก็พอ รุ่งเช้า อีธานตื่นขึ้นมาเพราะเสียงระฆังจากวัดเล็กๆใกล้บ้าน เสียงนั้นไม่ดังมากแต่มีพลังบางอย่างที่ทำให้ใจเขาสงบ เขาเดินออกไปนอกระเบียงเห็นพระเดินบิณฑบาต เด็กๆวิ่งตามพร้อมกล่องข้าวเล็กๆในมือ ภาพนั้นเรียบง่าย แต่กลับสวยงามกว่าภาพเมืองใหญ่ที่เขาเคยอยู่ ในเวลานั้นเอง อีธานเริ่มทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำ เขาเริ่มเขียนบล็อก บันทึกทุกวันที่ได้ใช้ชีวิตในไทย ทุกความสุขความสงบและบทเรียนเล็กๆที่เขาเจอ เขาเขียนด้วยหัวใจจริงไม่หวังยอดไลค์ไม่หวังชื่อเสียง แต่ไม่กี่เดือนต่อมา บล็อกของเขากลับถูกแชร์ไปทั่วโลก มีคนอเมริกันนับหมื่นเข้ามาอ่าน หลายคนเขียนข้อความกลับมาว่า ฉันอยากมีความกล้าแบบนาย ฉันอยากทิ้งเมืองใหญ่แล้วไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหนสักแห่งเหมือนนาย แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น รัฐบาลไทยเริ่มรายงานตัวเลขใหม่ มีคนอเมริกันกว่า สองแสน คนย้ายเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทยในเวลาไม่ถึงปี บางคนมาเปิดร้านกาแฟ บางคนมาเป็นครู บางคนมาแค่เพื่อเรียนรู้การมีชีวิตอีกครั้ง อีธานกลายเป็นแรงบันดาลใจโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนใคร เขาเพียงแค่ใช้ชีวิตแบบที่หัวใจเรียกร้อง คืนหนึ่ง เขาเดินไปริมแม่น้ำเห็นแสงโคมลอยลอยขึ้นเต็มท้องฟ้า หญิงชราที่นั่งข้างๆถามเขาเบาๆว่า ลูกอธิษฐานอะไรเหรอ เขาตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ผมอธิษฐานให้โลกนี้มีที่สงบให้ทุกคนได้พักหัวใจ ลมพัดกลิ่นดอกไม้ป่าลอยผ่าน เขาเงยหน้ามองฟ้าแล้วรู้ว่า บางทีสิ่งที่เขาตามหาทั้งชีวิต ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ หรือชื่อเสียงในเมืองใหญ่ แต่มันคือความหมายเล็กๆ ที่ทำให้เขายังอยากตื่นขึ้นมาในทุกเช้า หลายปีผ่านไป บันทึกของอีธานได้กลายเป็นหนังสือเล่มเล็กๆ ชื่อว่า ชีวิตที่เรียบง่ายในดินแดนรอยยิ้ม มันถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไทยเล็กๆ ที่เห็นคุณค่าในเรื่องราวของเขา หนังสือเล่มนั้นไม่ได้ดังเพราะกลยุทธ์การตลาด แต่มันดังเพราะความจริงใจที่ซ่อนอยู่ในทุกถ้อยคำ มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเริ่มเดินทางมาที่หมู่บ้านของอีธาน พวกเขาอยากเห็นชีวิตแบบไทยๆ ที่ชายอเมริกันคนหนึ่งบอกว่าทำให้เขาเจอความสุขที่แท้จริง แต่สิ่งที่พวกเขาเจอกลับเรียบง่ายกว่าที่คิด ชายคนหนึ่งที่ตื่นแต่เช้า นั่งจิบชาใต้ต้นมะม่วง ช่วยเด็กๆทำการบ้าน และเดินเล่นตอนเย็นกับชาวบ้านริมทุ่งนา ไม่มีอะไรหรูหรา แต่ทุกช่วงเวลาช่างเต็มไปด้วยความจริงของชีวิต อีธานเริ่มพูดภาษาไทยได้ชัด หัวเราะกับคนในหมู่บ้านเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน เขาเรียนรู้คำใหม่ทุกวัน คำที่เขาชอบที่สุดคือคำว่าพอเพียง คำนี้มีพลังมากนะ เขาบอกเพื่อนคนหนึ่งที่บินมาเยี่ยมจากอเมริกา มันไม่ได้หมายถึงการหยุด แต่มันหมายถึงการรู้ว่าตรงไหนคือพอดี เพื่อนของเขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า ฉันใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อหาคำแบบนี้ แต่ไม่เคยเจอ เย็นวันนั้น อีธานพาเพื่อนไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกบนดอย แสงสีทองส่องผ่านหมอกบางๆ เสียงจักจั่นดังระงมอยู่รอบตัว ไม่มีใครพูดอะไรอีกเลย เพราะบางครั้งความเงียบ ก็คือภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดในโลก และในช่วงเวลานั้น อีธานรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า เขาไม่ได้แค่หนีจากอเมริกา แต่เขาได้กลับบ้าน บ้านที่อยู่ในใจเขามาตลอด อยากให้ผมเล่าต่อไหม เมื่อฤดูฝนมาถึง เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะเหมือนบทเพลงที่โลกแต่งขึ้นเอง อีธานนั่งอยู่หน้าบ้านมองละอองฝนไหลผ่านปลายใบกล้วย เขายื่นมือออกไปสัมผัสละอองเย็นนั้น แล้วหัวเราะเบาๆเหมือนเด็ก เขาไม่เคยคิดว่าความสุขจะเรียบง่ายถึงเพียงนี้ ไม่มีเงินเดือนหกหลัก ไม่มีห้องประชุม ไม่มีเสียงโทรศัพท์จากบริษัท มีเพียงเสียงฝนกับกลิ่นดินสดชื่นที่เตือนให้เขารู้ว่าวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ หลายเดือนต่อมา อีธานเริ่มเปิดชั้นเรียนเล็กๆในศาลาหมู่บ้าน เขาสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆ และในทางกลับกันเด็กๆก็สอนภาษาไทยให้เขา เสียงหัวเราะดังลั่นศาลาในทุกเช้า บางวันเด็กๆแกล้งเขาโดยเขียนคำว่าสวัสดีค่ะบนกระดาน แล้วหัวเราะกันทั้งห้องตอนอีธานเผลอพูดครับ วันหนึ่งมีนักข่าวอีกคนมาหาเขา ถามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า คุณอีธานครับ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่คนอเมริกันค้นพบในประเทศไทย อีธานยิ้ม มองออกไปนอกหน้าต่างที่มีฝนพรำเบาๆ แล้วตอบว่า พวกเขาค้นพบว่าความสุขไม่ต้องมีภาษา คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลอีกครั้งในโลกออนไลน์ คนทั้งโลกเริ่มพูดถึงปรากฏการณ์ Simple Living in Thailand หลายคนบินมาทดลองใช้ชีวิตที่นี่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจทันทีว่าความสุขแบบไทย มันต้องรู้สึกไม่ใช่แค่เห็น วันหนึ่งเด็กหญิงในหมู่บ้านถามอีธานว่า ลุงทำไมฝรั่งถึงอยากมาอยู่ไทยเยอะจังคะ เขาก้มลงยิ้มและตอบว่า เพราะที่นี่เวลาเดินช้ากว่าที่อื่น และหัวใจของคนเดินเร็วกว่าเงินเสมอ เด็กคนนั้นหัวเราะไม่เข้าใจนัก แต่เมื่อโตขึ้นเธอจะรู้ว่าคำพูดของลุงฝรั่งคนนั้น คือบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าหนังสือเล่มใด ค่ำคืนนั้น อีธานจุดตะเกียงดินเผาเล่มเก่า แสงไฟส่องสะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่น แต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยชีวิต เขาเขียนบันทึกประโยคสุดท้ายในวันนั้นว่า บางคนต้องเดินทางครึ่งโลกเพื่อจะได้รู้ว่า สิ่งที่เราตามหามันไม่ไกลเลย มันอยู่ตรงที่เรายอมช้าลง และฟังเสียงหัวใจตัวเองจริงๆ อยากให้ผมเล่าต่อไหม หลายปีต่อมา อีธานกลายเป็นชายชราผมขาวที่ยังคงยิ้มอ่อนเมื่อใครทักเป็นภาษาไทย เขาอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กที่สร้างจากไม้เก่าของชาวบ้าน รอบบ้านเต็มไปด้วยต้นกล้วยต้นมะม่วงและแปลงผักเล็กๆที่เขาปลูกเอง ทุกเช้าเขาจะตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ต้มกาแฟหม้อเล็กด้วยถ่านไม้ แล้วนั่งฟังเสียงไก่ขันเสียงระฆังวัดและเสียงเด็กๆเดินไปโรงเรียน ชีวิตเรียบง่ายจนแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกวันของเขากลับเต็มไปด้วยความหมาย บางครั้งเขาได้รับจดหมายจากคนอเมริกันที่ย้ายมาอยู่ในไทย พวกเขาเขียนมาขอบคุณเขา เพราะเรื่องราวของอีธานในอดีต คือแรงผลักดันให้พวกเขากล้าที่จะเปลี่ยนชีวิต หนึ่งในจดหมายนั้นเขาอ่านแล้วเงียบอยู่นาน ผมเคยคิดว่าความสำเร็จคือการมีมากกว่าคนอื่น แต่พอได้มาอยู่ที่นี่ ผมเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จจริงๆคือการพอก่อนหัวใจเราจะเหนื่อย อีธานอ่านแล้วน้ำตาซึม เขาไม่รู้ว่าตัวเองเคยสร้างแรงบันดาลใจให้ใครมากมายขนาดนี้ แต่ในใจลึกๆเขารู้ดี ว่าแท้จริงแล้วเขาเองก็เป็นเพียงคนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้จะใช้ชีวิตให้เหมือนมนุษย์ วันหนึ่งมีชายหนุ่มชาวไทยมาหาเขา ชายหนุ่มคนนั้นเป็นยูทูบเบอร์ เขาขอสัมภาษณ์อีธานเพื่อเล่าเรื่องราวให้คนรุ่นใหม่ได้ฟัง อีธานหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า ได้สิ แต่ฉันไม่อยากพูดถึงอดีตหรอกนะ ฉันอยากพูดถึงปัจจุบันว่าทุกคนยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อยู่ประเทศไหน หรือเคยผิดพลาดแค่ไหนก็ตาม ระหว่างที่กล้องเริ่มบันทึกภาพ อีธานมองไปที่ท้องฟ้าสีทองยามเย็น แล้วพูดประโยคสุดท้ายของการสัมภาษณ์ว่า ถ้าชีวิตคือการเดินทาง ประเทศไทย คือที่ที่ฉันหยุดวิ่งแล้วเริ่มใช้ชีวิตจริงๆ ภาพนั้นกลายเป็นคลิปไวรัลในเวลาไม่กี่วัน ผู้คนจากทั่วโลกคอมเมนต์ว่า เขาพูดแทนใจเรา บางทีฉันก็อยากหยุดเหมือนเขา แต่สำหรับอีธานเขาไม่ได้ต้องการชื่อเสียงอีกต่อไป เพราะสิ่งที่เขามีอยู่ตอนนี้ คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ความสงบในใจ คืนหนึ่งท่ามกลางสายลมเย็น เขามองแสงจันทร์สะท้อนบนแม่น้ำ เสียงจักจั่นแว่วมาไกลๆ เขาหลับตาแล้วกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณนะประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามไว้ เพราะเรื่องต่อไปอาจเป็นเรื่องของใครบางคนที่คุณไม่คาดคิดเลยก็ได้